เอาพี่น้อง คลิปนี้คลิปนี้บ่ได้มาขายหนาลูกไส้
เออ
แต่ว่าเป็นการบอกเล่าประสบการณ์เนาะลูกเนาะ
อืม
แม่นครับผมเรื่องจริงครับ
เป็นการเอ่อเป็นการบอกเล่าประสบการณ์ว่า
เรื่องจริงจาก
อ่า
จาก
ผู้ใดที่มีเมียก็ให้ฟังความเอาสูงไว้
จากเมียครับ แม่นครับผม
อืม
ถอนตัวได้ตอนนี้กับท่านท่านได้ครับ
อ่าถอนถอนถอนตัวบ่ได้
ก็ได้แล้วตอนนี้ มันสายแล้วครับ
มันมันสายแล้วมีตั้งแต่อ่าต้องบืนบืนบกบืนบากสู้กับมันไป
สู้อย่างเดียว ครับผม
ครับพี่น้อง อ่ะ คลิปที่สองหลังจากรับตัวเอาสูงออกจากบ้าน <laughs> ออกจากสถานการณ์ที่วิกฤตสถานสถานการณ์ที่บ่เป็นปกติได้เรียบร้อยแล้ว
ช่วงนั้นแหละบัดนี้
<laughs> ช่วงแล้ว <laughs> แต่ว่าแต่ว่าความเหงายังยังอยู่
เออ
ช่วงแล้วครับ
เออเล็กน้อยถึงปานกลางบ่งบอกอยู่ได้ว่า
เพราะว่าพยากรณ์อากาศบ่เป็นอุณหภูมินี่บ่ว่าเป็นพยากรณ์อากาศ
ยังบ่งบอกอยู่ได้ว่า ยังมีความกังวลอยู่นิดหน่อย
ช่วงนั้นล่ะพ่อ
โอ้ยลูกชายคอยพี่เด้อ
กันพ่อหากุญแจรถมอเตอร์ไซค์ก็บ่เป็นเรื่องหรอก
เทั้งเหมือนทั้งม้วนก็เป็นพ่อเจ้าของตัวบ่รอบคอบแหม
เออ
แม่นบ่ล่ะ
ผู้แม่บอกว่าหากุญแจรถมอเตอร์ไซค์ไว้ให้แม่
เออ เออ
มันก็ลืมมังไว้มันก็เปิดไฟหาทั้งโคมไฟทั้งอิหยังเปิด
โอ้เว้าได้เนาะบ่ได้ออกจากเงื่อนเนาะ
เสียงดังเสียงดัง
งานเขา
ออกจากเงื่อนเว้าได้เนาะ
อ๋ออย่างนั้นเสียงดัง
บ่กล้าเลี้ยงเขาหรอก
ว่างันง้อยอยู่ว่างัน
เออ เถียง
เขาเป็นหัวหน้าครอบครัว
อ่า
เออ
อืม
อ๋อ
เขาไปสร้างเท่าน่ะ
แม่น
เขาไปสร้างเท่าหลัง
โอ้เมียนี่คือหัวหน้าครอบครัว
แม่นเขาเป็นสร้างเท่าหนาอันนี้แมวสร้างเท่าหลังเนี่ย
หัวหน้าครอบครัว
เออ
พ่อยองไปเนี่ย
โอ้แต่พ่อเพิ่นหงอยกระดอกกระเดียละแหม่
ผมก็แปลกใจอยู่หยังคือโทษน้ำผมคือทักเออ
เลี้ยงให้เลี้ยงขาดเลี้ยงอันทักหาโทรหา
อยากออกมามันสวงนี่เลย
ว่า
เขาจวนไปยังขึ้นหน้ามารับแต่ก็บ่ไปว่าจะไปเลยโอ้มื้อนี้คือเป็นจังซี่เหรอ
เออ
เอาอุ้มเอ้ยกันในเบื้องคลิปนี่เด้ออุ้มระบายแล้วตอนนี้
จ้างระเบิดบ่เป็นดอก
เออ
ระบายแล้วตอนนี้อุ้มเอ้ย
เศร้าหายเศร้าเศร้าหายเศร้าอันจมให้มันเศร้าเลยติ
สวงแล้วล่ะ
อ่า
สวงแล้วล่ะ
โอ้ยอาสิว่าเพิ่นไปเสริมรอ
อืม
พี่น้อง
ไปร้านค้าตั้งตีสามโมงแล้ว
สิว่าเพิ่นไปเสริมรอพูนไอ้
แล้วตายยังไปร้านค้าตั้งเท่าเลยนึก
ไผว่า
นะ
ผู้ใดว่า
เนี่ยเนี่ย
เออคืออ่าเธอน่ะไปร้านค้า
ไปแต่ตีสาม
ไปตั้งตีสาม
อืมเมียก็เลยให้
ตีสามตีสี่หมดแล้ว
มันก็แม่นตัวไปหยังล่ะตีสามตีสี่
ไปสิไปเปิดให้เจ้าอยู่หั่น
เปิดเปิดแล้ว
ไปหยังมาในสาเหตุที่ไป
เป็ดเป็ก
ไปเปียก
ไปเป๊ก <laughs> ยอมใจมันเถอะ
อืม
เนี่ยงแล้ว
คือว่าปลุกใจ
อืม
โอ้สิบบาทถึง
อันนั้นหมายถึงว่าปลุกใจสั่งกำลังใจเจ้าของให้มันมีความอ่า
ดาดาตึมแล้ว
บ่ได้บ่ได้ถามว่ากินจักบาทสิบบาทหนึ่งมาซั่นวะ
ถามถามว่าไปปลุกใจ
เออ
ตกใจแต่ว่า
เออ
มันเติมใหม่แล้ว
กลับมามีความกล้าอย่างน้อยบ่บัดนี้
บ่มันเติมอีก
นั่นจางกว่าเก่า
แหลมมันแหลม
เออ
สูงเอา
ฝากบอกพี่บอกน้องผู้เบิ่นรับชมแน่ผู้เบิ่นที่มีอ่าผู้ผู้เบิ่นที่มีเมียอยู่กับเมียฝากวิธีการอ่าต้อนรับสถานการณ์แบบนี้เมื่อเจอเหตุการณ์
อืม
ต้องทำตัวแบบใด
เหงาครับเพราะต้องตอบ้โต้
เหงาโอ ย
อ่า
ถ้าตอบโต้แล้วไม่ใช่เป็นพิษเป็นไพ่ครับ
เออ
เออ
ไอ้เหงาไปเลย
ให้เหงาไปเลย
ข้อตัวคือไกเนี่ย
ย่างหนี้ได้ก็ดีกันครับจะไปเถียงครับ
เออ
เออ
มนุษย์เมียเนี่ย
ย่างหนี้เลยครับไม่ต้องตอบโต้ครับ
โอ้ แน่นอนเว้ย
อันพ่อนั่งได้นั่งแกะกิเล็บเลยครับอ่านี่แหละครับว่านรกมีจริงครับพี่น้อง
เออ เออ เสียพอไปบัดนี่คำพ่อคำพ่อบอกคำพ่อเตือน
เชื่อแล้วครับ เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
ย่ำจากไหนบ่เป็นจังซี่เด้
เอ้ย
ย่ำจากไหนบ่เป็นจังซี่
เออ เอวพ่อว่าสัน
ไปเลย
เนี่ย อันน้องไส้เพิ่นด้วยกัน
อ่า
ดอกมอดน่ะ
เออเออ
ดอกมอดใจดีอ่ะ เอวอยากได้เมียอยากได้เมียเดี๋ยวนี้ก็ได้
โอ้ เอารอดเอารอด
เออ บอกฝากไปฮอดดอกมอดนะ
เอารอดได้แล้วมาเด้อเอารอดนรกไม่จริงอาทิตย์ได้ตะกี้บ่เอาแล้ว
เออ
อยู่คือจันไว้ดีแล้วล่ะ
นั่น เห็นความดีของกูไปบัดเนี่ยเห็นความดีกูไป
ยอมแล้วผู้ยอมแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่น้อง
เห็นความดีไปบัดเนี่ย
แต่จันตะกี้อยู่ครับคืออยู่จากจันร้อยกันแล้วจ้า
อืม
เออ
สบายอยากไปใส่ก็ได้
สบายเออ
ง่ายๆลูกเมียเฟียดาก็บ่มี
โอ้
บ่มี
สบายใจ อยากนอนใส่ก็นอน
สบายใจ
อยากกินหยังก็กิน
อ่า
เออ
อยากไปใส่ก็ไป
อยู่ทางใส่ทางสวย
เออ
ตื่นสวยกับว่าได้
เออ
ต้มบักสองมือกับว่าเท่ากัน
นั่น
หันตื้นสวยอ่ะ
แม่งครับ
สู้แนวแล้วเจ้า
เขาหัก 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 เขาห่วง
อ่า
เขา
นรกมีจริงเด้อหมดเด้อยาวเด้อหมด
นี่ฝากบอก
อันรวยไปนี่บอกแล้วกันแล้ว
เออ
ฝากบอกน้องไส้แล้ว
อืมขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับคลิปนะครับ
เขาพยายามจากมือพ่พยายามดอกมอดจากมือพ่
กดไลค์กดแชร์ได้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ได้
แค่แค่ออกไปให้โลกรู้
อ่า
ว่าการมีเมียมันเป็นไหน
ผู้ใด อยากคิดอยากได้เมียตอนนี้ก็สาย
เออ
มาได้สายดอก
เจ้าก็ว่า
นรกมีจริง
เจ้าบอกพี่น้องแช่ออกไปให้เมียผมเห็นได้เด้อครับตัว
เมียผมเห็นยังไม่เป็นหรอก
เป็นแนเป็นแนวเดียวก็คือ
ด่าครับเฮ็ดเรื่องกินเท่านั้นละ
จักลาแช่ออกไปหลายๆเธอเมียเจ้าเห็นเนาะเอาอุ้มอุ้มมันผัวมึงติดเถอะเขาว่าช่วยบอกไงเลยเจ้าเปิดฟังมึงตายบัดนี้
ผู้ใดได้เมียตอน คิดจะได้เมียตอนนี้กัน
อี อืมอีอุ้มมันเบิ่งมันเฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าหมู่มันเฮ็ดเป็นเด้อันทรง
นั่นแล้วเขาเบิ่งน้ำกันบัดเนี่ย
<laughs> มันขึ้นมาเว้าสู่
เรียบร้อยเลยบัด
มาเว้าสู่อุ้มฟังเด้
อืม
ยากอีกแล้วพ่อไอ้โจ
เออ
เป็นน้ำเจ้าละ
เขาแช่ไปบักย่าวบาดมึงตายละสูงกูกลับเมื่อนี่ละว่าซั่น
สิว่า
เพื่อบังลบลีนี้โออึด
เออ
อ่าลบดีเนี่ย
แมนมันบ่ผิดบ่อึด
อันเขาสิขานะ
เครียดให้เมียเนาะ
บังไฟอยู่ใต้สะพานน่ะ
ไปนอนลีอยู่ใต้สะพานแม่น้ำพองแหม่
พอละ
อ่า
ในทอแหม่
อ่า
บ้านนี้แม่นพอยายโจกับอันเมียกับลูกนํหาบ้านนี้
อ่า
ผู้เมียก็หนอยู่บ้านนี้ อันพ่อไปไสไปไสอ้ายเราไปไสซั่นว่า
อ่า
ห่วยสูเว้ากันจังไดกันว้ายบ่น้อยๆนึงบ่เป็นตาเชียดว่าซั่นว่า น้ำหาโอ้ห่วงอยู่เด้อห่วงเด้อบ่แม่นบ่ห่วงเด้ออันสูงเด้ออีอุ่มห่วงอยู่เด้อหำเห็นเห็นแล้ว
ดังไฟนอนอยู่ใต้ท่อบ่แล้วใต้ท่อบ่แล้วพัดน้ำมันบ่แล้ว
เออ เห็นแล้วนะ นำหาเบิดขึ้น จนว่าโอ้ยอุ่ม เอามืออื่นยังฟังข่าวก็เลยวางสิ
อ่า
มันมันบ่บ่จังหมองสินำหาแล้วนะ
อ่า
หมองไหนคิดว่าสิไปร้านคาราโอเกะหมองเคยไปลี่
อ่า
ร้าน
โอ้ไปก็เล่าเก็บว่า
รีส
แม่งหนักไปอีกบาท
ยังพอปัดนุ่นทอนบ่ได้การลอย
เสริมเข้าไปอีกบาท
เออรีสอร์ทที่เคยไปอาศัย
มีสองอันเลยบาทนี่อุ้มเอ้ย
พาพาไปนำหาเบิด
แต่ว่าปัดนุ่นทอนไปโบกรถสิบล้อขึ้นมาบ้านเลย
อุ้มเอ้ยฟังเด้ออุ้มเอ้ย
เถียงหน้าหน้องสะพังหมองเจ้าไปนอน
อ่า
อ่า
ก็บ่เห็น
ก็บ่เห็น ไอ้ว่ามองได้เป้าหมายที่คิดว่าสิไปนี่พาไปหาเบิดพาลูกไผไปหาเบิดบ่เห็น
ไปปล่อยอยู่สักคน
จนว่าจนว่าท่อ จนว่าท่อก็เลยว่าบ่ไหวดอกอุ้มพ่อกับพ่อกับเมื่อยแล้ว เอาจั่งสิละมื้ออื่นเฮาถ้าฟังข่าว
อืม
เดี๋ยวเพิ่นก็แทงสิแจ้งมาดอกทางโรงพยาบาลก็เลยวาจั่งสิหรือทางกู้ภัยนะก็ถามแต่ว่ามันเอามันเอาบัตรประชาชนไปนำบ่เอาไปอยื่นพ่อท่านว่า
เดี๋ยวดีตัวบ่ว่ามืออื่นตาฟังข้าวเธอหมาแลนข้ามเข้าบ้าน
มันบ่ขาบแล้วตก
โอ้ยกูนายเด้อ
ว่า
ตกสักคนไปแล้ว
คือบัตรประชาชนนี่เพิ่นสิบ่เพิ่นสิบ่ห่างตัวอะเพิ่นเนี่ย
อืม
เพิ่นสิปิดพกติดตัวไปตลอดก็เลยว่าเออขันสันสบายใจได้อยังหน่อยเขาก็ส่งถือหมองเลยว่าจั่งซี้
ฮอดบ้านไปแล้วสักคนไปแล้วตั้งรถสิบล้อเฉยไปแล้ว
ยามมือเช้าเห็นแต่ข้านก็ก้อยควายออกมาจากใต้สะพานสะพานแม่น้ำพองแหม
เออ เออ
โอ้ยแต่ว่า
เจ้าพยานผีหลอกเดียว
โอ้ยบ่
เออ
ในชั่วโมงนั้น
เอ้ยรับไปกันดีอยังเนี่ย
อ่าในชั่วโมงนั้นนอนอย่างเดียว
เย็นว่ามันยุ่งแล้วบ่กวน
ประวัตินี่ประวัตินี่สร้างหนังได้เป็นเรื่อง
อืม
อ่า เพื่อนพูดเนี่ย สูงเป็นตาสร้างเนี่ยสร้างหนังได้เป็นเรื่อง
นอนอยู่หนานี่มันก็นอนไปยังแล้วเนาะ
พอพูดประวัตินะโอ้ยคักเนี่ยเมียเพิ่นก็แพงเถอะเด้ว่าแต่ออกจากบ้านนี่โทรหาปูปั๊มโปรเด้
อืม
ว่ามันไปพุ่นบ่ <laughs> คำแรก คำแรก มันไปพุ่นบ่มันไหนมันอ้ายละนั่นว่าโอ้ย
มันไหนมันหาหน้าที่อ่ะ
ช่วงนี้มันกำลังเป็นผมเป็นมั่นในดวงเนี่ย
โอ้มันหาหน้าที่อ่ะ
บักอ้ายละสันว่าลูกชายเจ้าละสันว่าโอ้ยกูก็ค่อยเว้ากันแหน่สันดอก บอกยากไว้เห็นวะ
ครอบครัว ครอบครัววันอังคารเนาะพูดเดียวกัน
อืม
ครอบครัววันหยังก่อน
วันอังคาร
แน่
เออเพิ่นเกิดวันอังคาร
คอยก็เกิดวันอังคารเรือนเด้
เนี่ยกับวันอังคาร
เนี่ยเพิ่นเกิดวันอังคาร
แต่ว่ามือเดียวกันที่แต่ว่าคนละพ่อสอเดือนเดียวกันอีก
แน่ คอยก็วันอังคารคอย
เอาพี่น้อง คลิปนี้ คลิปนี้บ่ได้มาขายหนาลูกไส้
เออ
แต่ว่าเป็นการบอกเล่าประสบการณ์เนาะลูกเนาะ
อืม
แม่นครับผมเรื่องจริงครับ
เป็นการเอ่อเป็นการบอกเล่าประสบการณ์ว่า
เรื่องจริงจาก
อ่
สัก
ผู้ใดที่มีเมียก็ให้ฟังความเอาสูงไว้
ครับเมียครับ แม่นครับผม
อืม
ถอนตัวได้ตอนนี้กับท่านท่านได้ครับ
อ่าถอนถอนถอนตัวบ่ได้
ก็ได้แล้วตอนนี้ มันสายแล้วครับ
มันมันสายแล้วมีตั้งแต่อ่าต้องบืนบืนบกบืนบากสู้กับมันไป
สู้อย่างเดียว ครับผม
เอ่อยอมรับชะตากรรมไป แต่ว่าคันผู้ใดที่บ่ทันได้เอาเมียนี่
อืมดูคือจานร้อยนี่
ว่าจังไดสูง
เอ็ดดูคือจันร้อยละ
เออ
มันเท่าตายอยู่หั่นละ
สบายดี
อ่า
บ่ได้ปวดหัว
เออ
ไม่ได้ปวดหัวน้ำผู้ใด
เออ
เอาคลิปนี้มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้รับรู้น้ำกันนี่คือชีวิตอ่าวสูงชีวิตจริง
ครับผม
ยิ่งกว่าละคร
อืม
ฝากพี่น้องติดตามเด้อต
กิดไลค์กดแชร์นะครับ
ดตามติดชีวิตอ่าวสูงพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องออกไปเพราะว่าที่เป็นช่องซุปเปอร์ยาวเบ้าโจซักชาแนลแล้วก็ช่องจานร้อยชาแนล
อืม
อันนี้คือช่องหลักของอ่าวสูงเป็นตะสั่งติดตามได้ทุกช่องทาง
ครับ
นะครับ ทั้งสองช่อง
กันลิโตนซาดกะ
อ่าคันรถตนซาดกะ
กันคานมหลวงให้เรานะ
อ่าขานมหลวงให้เราพ่อพ่อบ่ให้เมียได้จม เอาคลิปนี้ลาพี่ลาน้องครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับเจริญสุขสวัสดีครับ